ไอ้ร้านเก้าบาทเนาะ
ครับวันนี้ก็อยู่กับกันตภณคนกินแดดคือเก่านะครับผม กันตภณโซล่าเซลล์นะครับคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมขึ้นรอขึ้นน้อยหนึง
อ้าวเส้นนี้เป็นบวกมัน
อ่านี่ครับก็ช่าง
มันมาสีเดียวกันอ่ะ
ช่างเก่าลืมนะครับลืมสูตรแล้วตอนนี้กำลังงงอยู่นะครับก็ต่อสายไฟอยู่ นี่ อ่าก็ติดตั้งชุดนะครับ ชุดนอนไร่นอนนาคือเก่าบูธตอนนั้นมีโปรนะครับ ที่ว่าโปรหมื่นอ่าส่งทั่วประเทศห้าสิบกว่าชุดเนาะ อันนี้ชุดเพิ่นไปบ้านเพิ่นไปเอาชุดใหญ่ก็เลย แนะนำชุดน้อยเพิ่นมานะครับ ตัวนี้รวมติดตั้งให้เพิ่น
มา
รวมติดตั้งเลยหมื่นนิดนึงนะครับหมื่นสองอ่ะหมื่นสองนะครับ
อันไหน มานี่เอามานี่
หมื่นสองแบตร้อยแอมป์ญี่ปุ่นคือเก่าแหละครับแบตน้ำเนาะแต่กลัวกด รับประกันระบบหนึ่งปีนะครับผม แต่ตัวนี้เพิ่นเพิ่มเป็นระบบยี่สิบสี่เพราะว่าเพิ่นมีชุดเก่าอยู่ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามารวมกันนะครับ เป็นระบบยี่สิบสี่อินเวอร์เตอร์ก็เปลี่ยนยี่สิบสี่นะครับ
ไม่ติดได้ไง ร้อน เนาะ
แรงขึ้นแล้วก็ประหยัดขึ้นนะครับนะครับ อ่าก็ใช้ทีวีพัดลมเหมือนเดิมนะครับ อ่าลูกค้าหลายคนเนาะ เอาไปใส่แล้วว่ามันใส่ได้จักชั่วโมงนะครับ
นี่เส้นนี้
มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทีว่าถ้าพัดลมตัวหนึ่งนะครับพัดลมไฟฟ้านะครับพัดลม
เส้นนั้นแหละบวก
เอ ซี ถ้าพัดลมตัวหนึ่ง
ขวดลง
ทีวีตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับทีวีเป็น
ขวด
แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดีเป็นรุ่นใหม่นะครับ
เอาก็บวกเข้ากลาง
จอแบนเนาะ ก็จะได้สอดแจ้งนะครับ
หลงเส้นยัง ฮะหลงยัง
ถ้าพัดลมสองตัวนะครับ
มันหลงยังไม่หลง
ก็จะได้อยู่ประมาณเที่ยงคืนหรือสี่ห้าทุ่มประมาณนี้พัดลมมันมีหลายขนาดเนาะพัดลมตัวใหญ่ตัวเล็กมา มันจะกินไฟต่างกันนะครับนะ เพราะว่า แต่ของเพิ่นเนี่ยมันเป็นระบบยี่สิบสี่มันจะกินไฟถ้าถ้าระบบสิบสองมันจะกินไฟสิบต่อหนึ่งนะครับสิบแอมป์ ดี ซี ไปจ่ายไฟฟ้าได้หนึ่งแอมป์นะครับนี่
รู้ว่าเข้าดิ
แต่ของเพิ่นนี่ก็คือ
เฮ้ยเอารอดทีเดียว
ห้าแอมป์นะครับห้าแอมป์ ดี ซี ไปจ่ายเป็นไฟฟ้าได้หนึ่งแอมป์มันก็สิประหยัดกว่ากันนะครับที่เป็นระบบยี่สิบสี่
ตัดเลยตัวนี้ว่าตัดเลย
อันนี้แผงไม่ได้ฝานะครับ แผงเดิมๆเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เป็นแบบโพลีนะที่มันเหลือจากโปรที่ผมพาพาเซลนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นมีแบตชุดหนึ่งอยากเอามาร่วมกันก็เลยจัดให้เป็นระบบยี่สิบสี่มันก็จะประหยัดขึ้นนะครับนะ
ตัดเลยเราเราจะรอตรงนี้ก่อน
อ่า บางคนนะครับบางอ่าที่โปรโปรที่ผมจัดไปหาที่ชุดบางคนมันเอาไปใส่ตู้เย็นนะครับใส่ตู้เย็นก็ใส่ได้ แต่ว่ามันสิบ่สอดแจ้งนะครับ มันจะกินไฟเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นระบบสิบสองเนาะ ที่ผมบอกอะถ้าอยากใช้ตู้เย็นมันต้องเป็นระบบยี่สิบสี่ขึ้นไปแบบนี้แหละแต่ว่าแผงอย่างน้อยๆต้องสามแผ่นนะครับ เพราะว่าตู้เย็นมันกินไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ อ่ามีสั่งมาสามคนก็เพิ่งออกงานวันนี้วันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันที่สิบเจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เก่าเลย อ่าชุดเก่าเพิ่นนี่ครับนี่ดาวทงดาวเทียม เบิ่งดาวเทียมครับผมขนาดมีใบกล้วยบังนะก็ยังติดนี่ครับนี่เบิ่งนี่ นะครับนี่เบิ่ง อ่าตั้งแต่รุ่นเก่าเลยตั้งแต่เพิ่นติดฝุ่นปั๊มน้ำพุ่น ตั้งแต่รุ่นหลายๆหมื่นบักเครื่องแสนพุ่นละ อ่าพูดถึงปั๊มน้ำนะครับใครอยากได้โปรปั๊มน้ำเนาะตอนนี้เนาะมีให้ท่านเนาะภายในเดือน เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็อ่าวันนี้จะส่งสองชุดนะครับไปลำปางนะครับกลับไปเชียงใหม่นะครับใกล้กันเลยนะครับ อ่า ค่าส่งก็ถ้าส่งเก็บปลายทางก็ สองพัน บาทนะครับอ่าโปรคือครบชุดพร้อมใช้งาน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ได้แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ mono half cell กระจกสองด้านสองแผงนะครับผม จะเลือกเอาเป็นปั๊ม สองนิ้วก็ได้ท่อน้ำออกสองนิ้วก็ได้หรือว่านิ้วครึ่งก็ได้นะครับอ่าราคา ราคาเดียวกันทั่วประเทศนะครับ คือมาตรฐานเลยใครจะเอาแฮนดูโลนี่มันจะได้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เนาะเพราะว่าจะเป็น นิ้วครึ่งหรือว่าสองนิ้ว แต่ถ้าเป็น พี วาย พี พี ท่านจะได้ปั๊มขนาดพันวัตต์นะครับพันวัตต์นะแต่กำลังสูงขึ้นก็คือแรงกว่าแรงกว่ากว่าประมาณ แรงกว่ากว่านะครับแรงกว่ากว่าก็ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งแรงเป็นมาตรฐานจริงๆเจ็ดเอ่อจริงๆหกร้อยหกร้อยสี่สิบวัตต์จะเป็นหนึ่งแรงแต่ว่าเขาตีเต็มก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์จะเป็นหนึ่งแรงนะครับ จริงๆอ่าปั๊มเนี่ยแต่ก่อนมันสิหกร้อยสี่สิบวัตต์ก็คือหนึ่งแรง นะครับทีนี้เขาตีเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ อ่ามันก็จะได้แรงหน่อยๆถ้าพันวัตต์ก็จะได้แรงนิดๆนะครับแรงกว่า อ่านะครับ นี่ฮะที่มันติดไปเครื่องแสนพุ่นแหละแผง อ่านี่สี่แผ่น เป็นปั๊ม ปั๊มแรงครึ่งนะครับปั๊มแรงครึ่งนะครับปั๊มแรงครึ่งมันติดหลายปีแล้วนี่บาดาลเพิ่น นะครับ อ่าตอนนี้ก็เก็บงานอะไรเก็บงานเทสระบบไปเพิ่นนะครับ ตัวนี้ใส่สามารถใส่สว่านหินเจีย อ่าหุงข้าวเครื่องซักผ้าการน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ทีวีพัดลมน่ะพื้นๆเนาะแล้วก็หลอดไฟสว่างนั่นแหละ นะครับแผง แล้ว ลงกันฟงกันฟ้าผ่าให้เรียบร้อยนะครับเสิร์ชโครงที่ผมบอกนั่นแหละนะหลายหลายหลายคลิปแล้ว ก็คือไปลงโครงได้เลยนะลงโครงแผงเลยเลยนะครับที่เป็นโลหะ ยิงลงเลยเลยแล้วก็ สาย อ่าสี่ square มิลขึ้นไปนะครับอ่ายิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับต้องแดงแท้ฝังลงดินลงกาวเรียบร้อย บ่มีผ่าแน่นอนครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ผมการันตีเลยไม่มีผ่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าเบื้องต้นที่รับฟ้าก็คือ อ่าที่รับแดดนั่นแหละอันเดียวกันเพราะมันอยู่บนหลังคานี่ มันก็จะลงอันดับแรกแล้วมันจะลงหลังคามีหลายท่านนะครับที่ไปสั่งมาจากที่อื่นแล้วก็ ไปใส่เสื้อด้านในนะครับมันจะลงจากแผงก่อน แต่ข้างในไม่พังมาป้องกันกองป้องกันนี่มีมีเสื้อกันฟ้านะ อ่าเสื้อกันฟ้าที่ตัวสีส้มๆสีเหลืองๆอ่ะนะนะครับ มันจะเปลืองกันป้องกันด้านในนะครับมันบ่ป้องป้องกันด้านนอกนะ เนี่ย เนี่ยเสื้อแบบนี้นะเนี่ยเสื้อแบบนี้ นะครับ จะป้องกันป้องกันแค่ด้านในนะครับถ้ามีไฟเกินก็คือมันจะดึงลงดินลงกาวนี่ ครับป้องกันไฟเกินด้วยไฟกระชากด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ป้องกันแค่ด้านในนะครับป้องกันแค่เพียงด้านในไม่ให้เข้าตู้เข้ากล่อง เข้าระบบอ่าพวก ปั๊มหรือว่าถ้าลงชาร์จแบตเตอรี่ก็ไม่เข้าแบตเตอรี่แต่ว่าถ้าป้องกันแบบผมก็คือเอาโค้งอันดับอันดับต้นๆไม่มีผ่าแน่นอนนะครับจะลงดินโดยตรงเลยนะครับ ฟ้ามาปุ๊บก็ลงดินปุ๊บเลยนะครับผม เพราะว่าฟ้าฟ้าผ่านี่เป็นหลัก อ่าหมื่นโวลต์ขึ้นอยู่แล้วถ้าฟ้าผ่าเป็นหมื่นโวลต์เลยนะครับเป็นหมื่นโวลต์เลย หลายกิโลวัตต์เลยพูดง่ายๆเนาะ อ่าอันใดที่มีสายไฟมีหยังถ้าว่ามีการ ดึงลงดินลงกาวคือพังเบิดนะครับใหม่เบิดไดองไดโอดแพงนี่ช็อตพังหมดนะครับผม อ่ะ นี่ก็คร่าวๆก็ เป็นเวลาประมาณน่าจะบ่ายสามโมงแล้วสิบห้านาฬิกากว่าแล้วครับผม อ่า ก็เพิ่งมาติดตั้งนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับตามเบอร์กันตภณโซลาร์เซลล์อ้าวท่านใดที่สั่งโปรปั๊มเนาะหมื่นเก้าพันเก้าร้อยราคาเดียวทั่วประเทศ นะครับ อ่ามีเก็บปลายทางถ้าเก็บปลายทางนี่ก็ บวกค่าส่งค่าอะไรนะครับภาษีทางธนาคารก็บวกเพิ่มไม่เยอะแค่ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาท อ่าก็จะเป็น อ่า สองหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้แหละนะ สองหมื่น ต้นๆนะครับก็โทรสอบถามได้เลยตามเบอร์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ในทั่วโลกนะทั่วโลกก็คือ คนไทยที่ไปเฮ็ดงานต่างประเทศหลากหลายนะครับนี่แหละทั่วโลกคือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะครับอ่าต่างประเทศเพิ่นก็ อ่าเป็นลูกค้าผมหลายท่านแหละโอนเงินมานะครับให้ไปติดบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นก็ไปติดตั้ง นะครับแถวที่ติดหลายที่สุดคือกาฬสินธุ์อุดรขอนแก่นนี่แหละหนองคายที่มันไปเฮ็ดงานต่างประเทศหลายนะครับก็โอนเงินโอนทองมาให้ผม ไปติดตั้งให้อ่ะนี่ครับ เบอร์โทรนะครับโทรได้ตลอดนะครับศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก กันตภณโซลาร์เซลล์ อ่ะ ก็เก็บงานให้เพื่อน อ่ะนะครับผมใครสนใจโปรก็รีบสั่งจอง อ่ะสิ้นเดือนก่อนสิ้นเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศุกร์นี้เท่านั้นอ่ะขอบคุณครับผม